อัดกลับชีวิตเปลี่ยนนะครับ ลูกปืนก็ต้องทิ้งนะครับปืนหมอนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติจะใส่แหวนแหวนที่จะอยู่ข้างในนะครับแหวนอยู่ข้างในข้างนอกจะประกบอย่างนี้ เวลาอัดออกมันจะรูดตัวนี้ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าอัดอย่างนี้เมื่อไรก็ทำอะไรไม่ได้มันจะอยู่อัดมาแบบนี้ แล้วก็ใส่แหวนแบบนี้แล้วใส่กิ๊บล็อกมันอยู่ด้วยกิ๊บล็อกตัวเดียวนะครับมันก็ไม่อันตรายแต่เอาออกไม่ได้ต้องกลึงทิ้งนะครับเนี่ยกลึงให้เป็นบ่าเนี่ยกลึงไปแล้วนะครับ นี่ก็กลึงไปแล้ว กลึงแล้วกลึงให้เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย กลึงเป็นบ่าเพื่อจะได้มีบ่าแบบจับบ่าแล้วอัดออกไปอัดกลับไปแล้วถามว่าเอาออกอย่างไรออกแบบนี้นะครับเสียลูกปืนหรือว่าลูกปืนนี้พอดีเขาจะเปลี่ยนอยู่แล้วครับแบบก็ทั่วๆไปครับนี่ผมลองซื้อมาใช้ก็ใช้ได้อยู่เพื่อให้มีบ่าประกบ
อันนี้เอาลูกปืนออกแล้วนะคะกำลังจะใส่ใหม่เราเช็ดก่อน อันนี้ถอดมามันต้องอยู่อย่างนี้ เพราะว่าอันนี้ต้องตีเข้าโค้งเสื้อ โค้งเสื้อไปมันก็จะอย่างนี้พอดี แล้วเข้าไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปปรับอะไรมาแล้ว แล้วก็ให้ด้านนี้ taper อยู่ด้านล่าง ใส่ไปก่อน ใส่ด้าน taper ไปก่อนนะคะ ก็ด้านเนี้ยมันจะอยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปขยับไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้ว อันนี้จะยากหน่อยต้องเล็ง ไม่งั้นมันจะดิ้นได้ แล้วก็ระวังหนีบนิ้วด้วยนะคะ
แต่ว่าเอานิ้วประคองก่อน
ใช่ นิ้วเราต้องประคองก่อนนะคะ เนี่ยพอมันเริ่มได้แล้วก็ปล่อย เพราะมันก็จะอยู่ในร่องเนี่ยขยับขึ้นลงได้ ดูว่าหมุนคล่องไหม อันนี้ได้นะคะ